นี่นะครับผม น้ำจิ้มราด ไข่มะนาวนะฮะมีกระเทียมพริกขี้หนูสวน รากผักชีมะนาวแล้วก็ น้ำมะขามนะครับผม เสร็จแล้วผมก็ปรุงด้วยน้ำปลา น้ำตาลครับผม ปรุงรสชาติชอบเผ็ดชอบเปรี้ยวแล้วแต่เลยครับผมชอบหวานอะไรก็ปรุงรสชาติเข้าไปนะฮะ ไม่ได้ว่ากัน อันนี้คือใส่แล้วก็ราดลงไปในไข่ของเราเลยครับผม อันนี้ผมโขกนะฮะ อันนี้โขกไม่ได้ปั่น ผมโขลกด้วยครก โขลกด้วยครกเลยโขลกด้วยครกเลยเนี่ย เห็นไหมความเข้มข้น ความเข้มข้นนะฮะ มีรากผักชี พริกไทยเม็ดดำ กระเทียมพริกขี้หนูสด นะฮะใบมะกรูด น้ำมะขาม น้ำตาลแล้วก็น้ำปลาครับผม อันนี้คือส่วนผสมนะครับผมเดี๋ยวผมจะใส่สูตรไว้ในคำอธิบายใต้คลิป นะครับ ก็เข้าไปดูแล้วกันสูตรนี้แจ่มมากครับผม อร่อยมากสูตรโบราณ เผ็ด นะฮะ ลองเข้าไปดู ลองทำได้เลยครับผมพริกขี้หนูสวนนะฮะแบบนี้นะฮะ พริกขี้หนูสวน นี่มันจะได้รสชาติเผ็ดแล้วก็หอมด้วยครับผม ไปก็คือมะนาวเสริมไปด้วยนะครับ มะนาวน้ำมะขามนะฮะ เฮิร์บไทยๆของเราสุดยอดอยู่แล้วครับผม เดี๋ยวรอดูตอนสุกนะครับผม สวัสดีครับผมเสาตุลาเข้าครัวแล้วครับผม วันนี้ ไม่ให้ดูวิธี ไม่ได้บอกวิธีการทำนะแต่เอามาเป็นแบบนี้เลยครับผม เตรียมพร้อมลงจาน นะฮะ อันนี้ผมจะทำไข่นึ่งมะนาวครับผม นะ ไข่นึ่งมะนาวนะผมจะบอกรายละเอียดนะครับผม ผักที่รองอยู่ข้างล่างนะฮะ ผักที่รองอยู่ข้างล่างเป็นผักกาดขาวครับผม ผักกาดขาวผมจะมาซอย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 แล้วก็เรียงบนจานนะครับ เรียงบนจานเสร็จปั๊บแล้วก็ตอกไข่ใส่เลยครับผม ตอกไข่ใส่นะฮะตอกใส่ไข่ ตอกไข่ใส่ให้ครบ นะฮะ ให้เต็มจำนวนนะฮะแล้วแต่จะทำนะครับผม เสร็จแล้วก็ราดด้วยน้ำจิ้มตัวนี้เลยฮะ น้ำจิ้ม ราดเสร็จปั๊บ โรยด้วยต้นหอมนะฮะโรยด้วยต้นหอมแล้วก็ จะมีพวกหมู เห็นไหมฮะ หมูทอดนะฮะ ซึ่งหมูทอดนี้เราก็สามารถ ทำแล้วก็ทอดเองนะฮะทอดเสร็จปั๊บแล้วก็มาซอยซอยซอยแล้วก็โรยหน้า นะฮะ เปลี่ยนจากไข่ดาวธรรมดานะฮะเป็นไข่นึ่งมะนาวครับผม ไข่นึ่งมะนาวนะฮะ รายละเอียด ก็รอดูนะฮะเดี๋ยวผมจะ ทำสูตรไว้ในคำอธิบายนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำสูตรไว้ในคำอธิบาย นะครับผม อันนี้ก็ เป็นสูตรที่ทำกินเองครับผมทำกินเองที่บ้านครับผมมีอะไรก็ทำอยากกินแบบไหนก็ทำกินแบบนั้นนะฮะ อันนี้ก็คือพวกผักทั่วไปนะฮะ พอนึ่งเสร็จปั๊บก็สามารถกินได้ด้วยกันทั้งหมด เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาไปนึ่งนะฮะ เรียบร้อยครับผม ไปดูเลยครับผม ตั้งหม้อแล้วนะฮะ จะนึ่งนะฮะจะนึ่งไข่นึ่งมะนาวครับผม รอดูตอนสุกนะครับ ปิดฝาหน่อยปิดฝาหน่อย ปิดฝานิดนึงนะครับผม เรามาดูเลยครับผม เสร็จเรียบร้อยครับ ไข่ดาวนึ่งมะนาวครับผม หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยฮะ มีเนื้อหมูมี ไข่ นะฮะ นี่คือหน้าตาของไข่ดาวนึ่งมะนาวครับไข่นึ่งมะนาว ก็จะร้อนมากๆครับผมร้อนมาก หน้าตาก็จะได้แบบนี้นะฮะมันจะแตกต่างจาก ตอนที่ยังดิบๆอยู่นะฮะ ไข่นึ่งมะนาวครับผม ตกแต่งนิดหน่อยได้นะครับ สีแดงสีแดงสีเขียวด้วยพริกสดของเราเนี่ยแหละ <laughs> แค่นี้ก็อร่อยแล้วครับผม ไข่สุกกำลังดีเลยครับผม นะครับ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะฮะ จริงๆด้วยครับผม ไข่เป็นยางมะตูมเลย สุดยอด รสชาติ หวาน เห็นไหมผักกาดขาว ผักกาดขาวหั่นเป็นท่อนครับผม ทั้งใบนะฮะหั่นเป็นท่อนเลย แล้วก็เรียงลงบนจาน ทำทานเลยครับผม ไม่ได้โม้ไม่ได้อวยตัวเอง คุณเปลี่ยนจากไข่ดาวธรรมดาหรือไข่เจียว มาทำเป็น ไข่นึ่งมะนาวครับผม สุดยอด เยี่ยมยอดครับผมอย่าลืมกดติดตามนะฮะ JPB.Saotulafood นะครับผม นะ กดกระดิ่งเข้าไป นะฮะรอดูคลิปต่อไปนะครับผม ผมก็ จะ ทำเมนูไปเรื่อยๆครับผม คิดอยากกินอะไรก็ทำกินกับลูกกับเมียกับครอบครัว นะฮะ ยังไงก็ ฝากกดติดตามด้วยครับผม สำหรับวันนี้ก็ มีเคล็ดลับง่ายๆเคล็ดลับครอบครัว ง่ายๆกินอิ่มสบายท้องทั้งครอบครัวเลยครับผม สวัสดีครับผม